สวัสดีค่ะเนี่ยเราเรามานั่งรถไฟสายมรณะนะคะ
เรานั่งผ่านมาเมื่อกี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเอาวิวสวยงามให้ดูนะคะวิว
เราถ่ายวิดีโอไว้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็วิวสวยงามกับวิวหวาดเสียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอรับชมนะคะ
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยแย่งรถไฟอ่ะ
ไปไปจองที่นั่งให้
โจนั่งล่างอ่ะ
ผู้เฒ่า
บี ที เอส บี ที เอส
มาเรื่อยๆเลยบอกสมาชิกเลยมามาหมดเลยนั่งได้หมดเลย โอ้ยแล้วก็ไม่บอก
ก็นี่ไงก็บอก
ฉันไงก็บอกจีบนายท่าหล่อๆไม่นั่งเป็นโสดนั่ง
กับผู้ชาย นี่ไงมันเลิกประเต๋อ
ใช่
เลิกประเต๋อประเต๋อ
มาแม่
นั่งนี่
แล้วก็ไม่บอกกันเด้อ
โทรไปตามนี่ไง
โอ้
พี่พี่พี่บินพี่บิน วี ไอ พี ตรงกลาง
โอ้
นั่งกลัวนั่งจนกลัวพื้นแตก
ยังไงมาเป็นทีม
ลุงรวยเมื่อกี้นี่ลุงพลาดไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เจอในท่าหลอกพี่หลอก
ลุงรวยอ่ะ
ไม่ตอนแรกไม่ใช่หรอกผมช่วยป้าพิน
ไม่โอ้
ได้ยินเหรอได้ยินเหรอ
ขาเจ็บขาเจ็บขาเจ็บหายเจ็บเลย เห็นเห็นเลยอะไรอ่ะ
ขาเจ็บขาเจ็บ
ตรวจลูกหล่อหน่อยนึงหายเลย ของแต่ตอนแรกปวดมากเลยคือแบบโอ้ยแต่เราจะเดินได้ไหมเนี่ยปวดแบบนั้นเลยมันเป็นไม้แผ่นที่
เดี๋ยวพอเวลารถวิ่งมันจะปึ๊บ
ไม่ต้องเราต้องไปเอาลงข้างล่างเอาลงข้างล่าง
นั่นแหละ แล้วก็บอกว่าเคยนั่ง
เดี๋ยวมันแดด เดี๋ยวมันจะแดดเนี่ย
นี่แล้วก็บอกว่าเคยนะ
พี่โจ้
เย้
เมื่อกี้นี้เราก็ต้อง
โอ้ยกดจะตรวจห้าพอดี ไอ้นี่พอดีเนาะถึงพอดี
ก้มลงนะ
อุ้ยตายแล้ว จะอุ้มลง
เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวเลยค่ะเนี่ย
แต่เมื่อกี้วิ่งมาเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมาก ถ้าเจอคนอื่นแกเอาเรื่องเลยนะเนี่ยจริงๆนะคะ
ไม่จริงถ่ายรูปกำลังว่าจะร้องเรียน
ว่าจะร้องเรียนอยู่แกเกือบสิ้นชีวิตแล้วเนี่ย พอเห็นนายท่าหล่อแล้วไม่เป็นไรให้อภัยค่ะ เอาในตรวจเหรอคะในตรวจในท่าในตัวในตรวจเหรอคะขอโทษค่ะ น่าจะแบบนี้ขอตรวจอีกรอบกันเขาที่ว่าแล้วโจ้น่ะตั้งหลาย ตั้งหลายอัน
แต่จะกลับไปย้อนจะมีเออ
ทำไมก็ไม่ตรวจ ไม่ตรวจลงพร้อมกับเรา
ถึงไหนแล้วเพื่อน
ยังยังยังต้องตรวจอยู่เหรอคะ
ตัวไหน
นึกว่าจะได้นั่งฟรี เนี่ย เฮ้ยนี่เขามานอนตรงตรงไอ้นี่กันหรือเปล่า
แล้วพอกินต่อไป
ทางนี้ทางนี้ วิดีโอวิดีโอ วิดีโอวิดีโอ
ง่วงหนาวไหม
พวกออกมาพวกออกมา มีอะไรบ้าง
คุณแอมแอมคุณจะง่วงทุกที่ที่ เป็นที่นั่งไม่ได้นะคะ
เขาอ่อยสามีเขา
นี่คุณนางว่าวเองนะ
แต่ว่าพอจะลงรถไฟเนี่ยจูงแอบลง เออแม่ พูดถึงมีกันไกลมันจะได้ตัดลง
โอ้ย มาทางเอง แหลก
ที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงไง
เขาบอกว่าห้ามลงอันนี้ห้ามลง ค่ะ ตอนนี้เราจะถึงแล้วนะคะถ้ำกระแซ
ป้าก็พูดไปก่อนเนี่ย
ไม่รู้ละกล้องมาก็
โอเค
เอาไหนละพี่
เดียวไง นี่ เดี๋ยวต้องพ้นนี้ไปก่อน อ่ายืนหน้ามันหน่อย
น้ำแสงอะป้าปู ตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วตรงนี้แหละ
เมื่อกี้นี้ไม่ได้เลยป้า เราลงไหมนี่ สวัสดีค่ะ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย อ้าว
สวัสดีค่ะเนี่ยเราเรามานั่งรถไฟสายมรณะนะคะ
เรานั่งผ่านมาเมื่อ
เดี๋ยวเราจะ
กี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาวิวสวยงามให้ดูนะคะวิว
เราถ่ายวิดีโอไว้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็วิวสวยงามกับวิวหวาดเสียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอรับชมนะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งดาวให้เยอะๆนะคะ
ที่หยุด
好来，我们整趟旅游的，对，从来没有
มาทางนี้
ค่อยๆนะดูหัวน็อตดีๆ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 ใช่
เขาบอกว่าบ่ายโมง
เจ็บตั้งแต่กลับเช็คอินปุ๊บเจ็บ